สวัสดีครับท่านกำลังทุกท่านกลับมาเจอกันแล้วนะครับกับการรีวิวกันพาสำหรับคลิปนี้ เราจะมาต่อ กล่องนี้กันนะครับ SDX rx78-2 กันดั้มนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ลองทำสีตัวนี้ดูนะครับแต่เรามาเปิดกล่องดูกัน ช่วย โอ้โหก็ตามสไตล์ SDX นะครับ เดี๋ยวกันสติ๊กเกอร์พรึบพรับ นี่แล้วก็ในนี้จะมีอยู่3แผงนะครับจะมี เป็น plastic 2แผงเนาะแล้วก็จะเป็นเหมือน PC Polycap 1แผง ประมาณนี้แล้วก็ อันนี้จะเป็นอีก2แผงนะครับ ก็จะมีแผงสีน้ำเงินเนาะแล้วก็แผงสีเทาเป็นส่วนอาวุธกับตัว backpack แล้วก็มือนะฮะ มี5แผงแค่นี้เองเล็กน้อยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นใบต่อนี่เป็น SDX เบอร์001เบอร์แรกเลย สวยสวยสดงดงามนะครับเนี่ยดูจากตรงนี้นะ รู้เลยว่าเขาทำสีมา ในไอ้รูป present เนี่ยเพราะว่าสติ๊กเกอร์ไม่มีทางเป็นอย่างนี้แน่นอน <laughs> effect beam เหรอเป็นแผงไหนวะ นี่ขาวๆมาเลยเป็น beam saber นะ แล้วก็เป็นแผงเป็น part สีขาวมาเลยอันนี้ก็คือทำสีเอาเนาะ การประกอบก็ไม่มีอะไรมากนะใช้ประมาณ2หน้าแค่นั้นเองแล้วก็มารวมกันเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะลอง ทำสีดูว่า จะร่วงหรือจะรอด <laughs> โอเคไปดูกันเลยครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูสีกันนะครับที่ผมจะใช้นะมันจะเป็นสีแดงผมจะใช้เป็นSkull Color Ferra Red แบบนี้นะครับจริงๆมันอาจจะเป็นสีแดงธรรมดาแหละอันนี้มันเป็นแบบสีในซีรีส์ Automotive เนาะแต่ว่าซีรีส์อื่นของ Skull Color เนี่ยก็น่าจะเป็น red อะไร red สักอย่าง <laughs> แล้วก็สีเหลืองนะครับเป็น RX78 Yellow อันนี้เป็นซีรีส์ robot นะจริงๆ จริงๆของ Skull Color ก็สีเหลืองก็น่าจะเป็นสีเหลืองแบบนี้แหละแต่คือเหมือนเขาแบบ อะไรอะการตลาดอะก็แยกออกมาเป็นแบบเอาไว้ พ่น model ที่เป็นหุ่นอะไรเงี้ย แต่จริงๆมันก็คือสีเหลืองของเขานั่นแหละแล้วก็เป็นสี RX78 Blue นะครับเหมือนกันซีรีส์ robot เนาะสีน้ำเงิน ก็คือจริงๆผมกะตอนแรกกะ จะพ่นแค่สีเหลืองนะแต่เอาไปเอามาก็คือเฮ้ยทำไปเลยดีกว่าแล้วก็สีขาวนะครับเป็นไว้เฉยๆนะครับเป็นซีรีส์ไม่รู้เพราะว่าตรงนี้มันโดนทินเนอร์ไปแล้วก็จาง แล้วก็ส่วนที่เป็นสีเทาเนาะแบบเนี้ยพวกตรงมือตรงอะไรเงี้ยตรงปืนตรงอะไรเงี้ยตรง backpack ด้านหลังเดี๋ยวกัน backpack ด้านหลัง แบบเนี้ยผมจะใช้เป็นสี steel นะ มันจะไม่เป็นสีดำ มันจะไม่ดำแบบนี้มันจะไม่เทาแบบนี้มันจะเป็น steel นะครับแล้วก็อาจจะมีการรองพื้น สีอื่นด้วย สีดำนะครับ แบบนี้ แล้วก็อาจจะมีการใช้สีแดงตรงนี้นะ คือที่ผมคิดไว้คือ จะพ่นสีเหลืองตรงนี้ไปก่อนแล้วก็เอาสีแดงที่เป็น enamel เนี่ย พ่นทับไปแล้วค่อยทำ reverse brush ตรงนี้ เอ๊ะใช่ปะวะมันเรียกว่า reverse brush ไหม สักอย่างอะ ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาตัดแผงแล้วก็ ทำสีกัน
Talked about Peter, is really pleased with, and you could just tell from his demeanour that he's a changed rider in 2024. Coming back to the American race.
โอเคครับ หลังจาก ฝ่าฟันการทำสีมา สักพักใหญ่ๆ ก็เดี๋ยวเราจะมารวมประกอบกัน โดยรวมแล้ว ไม่เนียบนะสำหรับตัวนี้ <laughs> สำหรับงานทำสีของผม เพราะว่า ยังไงดีอะคือชิ้นส่วนมันค่อนข้างเล็กอะมันไม่เล็กหรอก คือ detail มันเล็ก แล้วก็ มันต้องใช้ เทคนิคในการบังพ่นเยอะมากนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ จริงๆตรงคอเนี่ยอาจจะต้องเป็นสีเทานะ แต่ว่า พ่นติดไปแล้ว ก็ไปตามเลยตามเลยเป็นสีเหลือง แล้วก็ต้องมาบังพ่นตรงนี้ แล้วก็ตรงเอวนี่คือชิ้นนี้มันเป็นชิ้นสีน้ำเงินน้ำเงินทั้งชิ้นเลยนะ ก็ต้องมาบังพ่นเอา สติกเกอร์ไม่ใช้สักแผ่นเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดู นี่เต็มๆฟูๆแบบนี้ ไม่ได้แกะออกสักแผ่นเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็อย่างที่บอกคือใช้เทคนิคอะไรนะ reverse wash รวมกันได้ยังเดี๋ยวกัน นี่ผมยังไม่ตัดเดี๋ยวเรามารวมกันเลย คือจุดขยับ ต่างๆใดๆก็จะเหมือนกับตัว SDX ที่ผ่านมาที่เคยรีวิวไว้เลยนะครับเพราะว่า โครงสร้างมันเหมือนกันนะครับอย่างเช่นว่าตรงขาเนี่ย ก็จะเป็นท่อนๆไม่มีหัวเข่าเนาะเป็นท่อนๆแล้วก็ขยับได้ตรง ปลายเท้านะครับกับตรงต้นขาเลยนะครับแบบนี้นี่มันก็เงยงอได้ประมาณนี้ แล้วก็ปลายเท้าก็งอออกมาได้อย่างนี้ นะครับ ประมาณนี้เลยตัวสเกิร์ตหน้าก็คือเป็นมอจอยแปะเข้าไป plastic เนาะเดี๋ยว ประกอบเอวก่อน อุ๊บโอเค อุ้ย เป็นอะไรที่ ผมรู้สึกว่ามัน อ๋อนี่มันหัวนี่หว่า ค่อนข้างแย่เหมือนกันนะในการ มาทำสีแบบหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า โคตรร้อนเลยครับตอนทำสีนี่คือแบบเหงื่อตก เพราะว่าไม่ได้เปิดแอร์ไว้ในห้องใช่ปะ เปิดหน้าต่างเปิดอะไรเงี้ยระบายอากาศหลังร้อนเลยครับ ข้อดีคือสีมันแห้งไว แล้วก็ฉ่ำ โอ เค โอเคอุ้ยสวยงาม เนี่ยตรงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเนียนหน่อยนะในการบังพ่น เกิดอาจจะมีสีเลอะๆเปื้อนๆบ้างเพราะว่าบังพ่นไม่เนียนนะครับไอตัว เทปที่ติด อุ้ยหลายจุดเลยแหละ <laughs> ถ้าดูดีๆแต่ก็เฉยๆนะผมเฉยๆก็คือแบบทำเล่นสนุกๆฝึกประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นตัวโล่เนี่ย อันนี้มันเป็นชิ้น plastic สีแดงหมดเลยนะผมก็พ่นรองพื้นก่อนแล้วก็ ลงสีขาวแล้วก็ลงสีแดงแล้วก็ลงสี เหลืองนะแล้วก็มันต้องมาบังตรงเนี้ยมันตัดยากนิดนึงมันอันเล็กอะ แวบ ตรงแขนเขาก็จะมี รูให้ติด เป็นเดือยอะสองฝั่งนะเลือกติดว่าจะติดฝั่งไหนก็ได้เนี่ยฝั่งนี้ก็ได้หรือฝั่งนี้ก็ได้ ได้สองฝั่ง หรือข้างหลังเนี่ยตรง backpack เนี่ยเขาก็จะมีรูเหมือนกันเราไปแปะเอาโล่ไปเก็บไว้ได้โล่ก็จะมีเดือยแหลมๆออกมา เดือยออกมางี้สองอัน เดือยแหลมๆเดือยธรรมดา นี่ติดแล้วไว้แบบนี้ก็ได้ ครับแล้วก็ปืนเขาก็จะมีเดือยมาให้เหมือนกันตรงนี้ข้างๆครับแล้วก็อาจจะเอา ปืนเนี่ย เก็บได้แล้วบอกว่า ไม่น่าได้ ปืนเนี่ยจริงๆมันก็แปะไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะไม่มีรูใส่โล่ไงโล่ก็อาจจะใส่แบบนี้ ก็ได้นะครับ หรือ ก็ถือไปปกติ แบบนี้ก็ได้ นี่ เป็นอย่างไรบ้าง คือเดี๋ยวกัน คลิปนี้ผมอาจจะไม่ใช่ผมอาจจะคลิปนี้ผมจะไม่บอกจุดขยับแล้วกันเพราะจุดขยับมันเหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ใช่อะไรกลัวสีมันถลอก อุตส่าห์ทำสีมาก็จะประมาณนี้แหละเดี๋ยวดูรูปร่างเลยแต่ผมว่าถ้าทำสีแล้วมัน ดูดีกว่าเดิมเยอะเลยนะดูอย่างน้อยดูดีกว่าติดสติกเกอร์แน่นอนนะครับแต่ถ้าใครจะเอามาฝึกหัดทำสีนะตัวนี้ผมว่าคือการทำสีมันไม่ยากเว้ยมันจะยากตรงคุณต้องมาบังพ่นนี่แหละคุณต้องเอาเทปแบบอย่างเงี้ย เทปที่เอาไว้บัง บังพ่นมันติดเพราะพื้นที่มันเล็กมากครับพอๆกับการ ผมรู้สึกนะเพราะว่าพอๆกับการติดสติกเกอร์ของพวก RG แหละสติกเกอร์อันเล็กๆที่เล็กๆต้องมานั่งเล็งขอบเล็งเหลี่ยมที่มันแบบมันให้มันพอดีถ้าไม่พอดีมันจะเป็นประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยว ซูมให้ดูเลย เนี่ยเห็นไหมเห็นสีตรงนี้ไหมสีแดงที่มันล้นๆออกมาแล้วก็นี่ เห็นตรงนี้ไหม สีแดงที่มันไปไม่ถึงขอบสีขาวเนี่ยจะเป็นประมาณนี้คือติดไม่ดีนะครับบางทีก็ติดแบบเบอร์อะ <laughs> ประมาณนั้น ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้นะฮะก็มานั่งทำสี จะเรียกว่าให้ดูไหมก็ไม่เชิงว่าจะให้ดูเพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำให้ดูทุกขั้นตอนเหมือนกันก็ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ SD EX ตัวนี้เนาะเนี่ยก็สีมันก็ไม่ได้เรียบได้เนียนเลยเท่าไหร่นะเพราะว่าผมไม่ได้ล้างเลย ผมไม่ได้ล้างชิ้นงานเลยแล้วก็บางชิ้นเนี่ยก็ไม่ได้รองพื้นด้วยนะครับก็เหมือนแบบลองทำไปแล้วก็อันนี้ไม่ได้พ่นเคลียร์ด้วยนะ ก็คือเป็นเนื้อ plastic แบบนี้กับเนื้อสีเลย กะเนื้อสีเลย โอเคคืออาวุธที่เขาให้มาก็มีอย่างนี้ มีปืนโล่แล้วก็ beam saber อันนี้มัน beam saber ด้ามมันถอดไม่ได้นะมันเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็จะมี ตัว beam ที่เป็น beam saber ที่มันมีด้ามนี่แล้วก็เป็น ยื่นออกมาอย่างนี้เลยนะครับก็คือมันติดกันอย่างเงี้ย คือเป็น beam saber ที่ใช้งานกำลังใช้งานอยู่นะครับไม่ได้เป็นแยกเอฟเฟกต์ด้ามกับตัว พลังงาน ก็จะใช้ก็ไปทำสีเอานะครับแต่ผมขี้เกียจทำแล้ว แล้วกลัวไม่มีที่วางก็เลยเอาไว้ในแผงแบบนี้แหละโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว อะไรนะ SDEX RX78 Gundam นะครับจริงๆทำสีแล้วก็สวยเลยนะเนี่ย แต่ อาจจะดูเป็นตัวๆไป <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากันมาตัวแน่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ